มีอยู่หนึ่งความรู้สึกที่ทุกคนเคยเจอ แต่แทบไม่มีใครรู้ว่ามันเริ่มต้นขึ้นตรงไหนในตัวเรา ไม่ว่าเราจะกำลังคุยกับใครสักคน ยืนอยู่ในลิฟต์กับคนแปลกหน้า หรือแค่เห็นสีหน้าใครบางคนแวบเดียว สมองของเรากำลังทำงานแบบเงียบๆ ประมวลข้อมูลมากกว่าที่เรารู้ตัวหลายเท่า วันนี้เราจะชวนไปดูว่า ความรู้สึกที่เราเรียกว่ารัก แท้จริงแล้วเกิดจากระบบอะไรในสมอง มันเริ่มจากโครงสร้างไหนก่อน อะไรเป็นตัวกระตุ้นให้ใจเราขยับ และความผูกพันที่ตามมานั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรในระดับชีววิทยา เพราะความรักไม่ใช่เรื่องลอยๆ แต่คือกระบวนการที่มีทั้งระบบสแกนความปลอดภัย ระบบจดจำ และระบบรางวัลทำงานร่วมกันตลอดเวลา เพียงแต่เรามักรู้ตัวทีหลัง หลังจากสมองวิเคราะห์เสร็จไปแล้วด้วยซ้ำ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราจะค่อยๆคลี่ในตอนนี้ เริ่มจากภาพใหญ่ที่สุดของความรัก ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนในสมองของเรา ไปต่อที่บทแรกกันครับ เวลาที่เรารู้สึกชอบใครสักคน มันมักเกิดจากเหตุการณ์เล็กมากๆ แต่ด้านในของสมองกลับทำงานเหมือนเครื่องจักรเต็มพิกัด เร็วจนเราแทบไม่ทันตั้งคำถามว่า มันเริ่มต้นจากตรงไหนกันแน่ ถ้าขยับออกมามองแบบภาพกว้าง ความรักไม่ได้เริ่มจากหัวใจ และไม่ได้เริ่มจากความคิด แต่มันเริ่มจากระบบใหญ่3ส่วนในสมอง ที่ทำงานสอดประสานกันทุกครั้งที่เราเจอกับคนใหม่ หรือรู้สึกอะไรบางอย่างกับใครสักคน ระบบแรกคือระบบตรวจจับความปลอดภัย หน้าที่ของมันคือสแกนว่าคนตรงหน้าเป็นภัยหรือเปล่า ท่าทีเขาทำให้ร่างกายเราตึงหรือผ่อนคลายมากขึ้น ถ้าระบบนี้ไม่เปิดไฟเขียว ความรู้สึกอื่นก็ไม่มีโอกาสได้เริ่ม ระบบต่อมาคือระบบความจำ สมองจะหยิบไฟล์เก่าๆที่เกี่ยวกับความสบายใจ ความคุ้นเคย หรือประสบการณ์ที่เคยทำให้เรารู้สึกดี มาเทียบกับปัจจุบันแบบทันที นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมบางคนดูโอเคตั้งแต่แรกพบ ทั้งที่เรายังไม่รู้จักเขาจริงๆ และระบบสุดท้ายคือระบบรางวัล ถ้าสองระบบแรกให้สัญญาณไปในทางบวก ระบบนี้จะส่งความรู้สึกอบอุ่นบางอย่างออกมา คล้ายกับบอกเงียบๆว่า เข้าใกล้หน่อยก็ได้นะ หรือคนนี้เหมือนจะมีอะไรดีบางอย่างสามระบบนี้ไม่ทำงานทีละขั้น แต่มันทำงานพร้อมกัน เหมือนวงดนตรี3ชิ้นที่เล่นประสานโดยไม่ต้องสั่ง ถ้าจังหวะเข้ากัน ความรู้สึกดีจะโผล่ขึ้นมาแบบรวดเร็ว จนเราคิดว่ามันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ แต่ในความเป็นจริง มันคือการประมวลผลของสมองที่ใช้ทั้งข้อมูลภายในตัวเรา ประสบการณ์ที่ผ่านมา และสัญญาณจากคนตรงหน้า เพื่อสร้างความรู้สึกที่เรียกว่า เริ่มชอบขึ้นมา สิ่งสำคัญคือ บทนี้เป็นแค่ภาพรวมของการเริ่มต้นทั้งหมดเท่านั้น เพราะต่อจากนี้ไป เราจะไปดูว่าระบบแต่ละส่วนทำงานยังไงกันแน่ และอะไรเป็นตัวตัดสินว่าใครดูน่าเข้าใกล้มากกว่าใคร เนื้อหาลงลึกทั้งหมดรออยู่ในบทถัดไปครับ ถ้าในบทแรกเรามองภาพรวมว่า รักเริ่มต้นที่ระบบไหนบ้าง บทนี้เราจะซูมเข้าไปดูตัวละครสำคัญทีละตัว ว่ามีใครในสมองที่เป็นคนประเมินเรา และคอยตัดสินแบบเงียบๆว่า คนตรงหน้านี้น่าเข้าใกล้หรือควรเว้นระยะไว้ก่อน เริ่มจากโครงสร้างที่ทำงานไวที่สุด นั่นคืออะมิกดาลา หน้าที่ของมันตรงมาก คือสแกนว่าอีกฝ่ายเป็นภัยหรือไม่ ลักษณะหน้าตา น้ำเสียง การเคลื่อนไหว ทุกอย่างถูกประมวลเร็วระดับเสี้ยววินาที เหมือนระบบเตือนภัยที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้า ถ้าอะมิกดาลามองแล้วไม่ปลอดภัย ความรู้สึกอื่นๆ จะไม่เกิดตามมาเลย เพราะมันเป็นด่านแรกที่ปิดประตูได้ทันที ต่อมาสมองจะส่งงานต่อให้ฮิปโปแคมปัส ส่วนนี้ทำหน้าที่คล้ายห้องเก็บไฟล์ มันจะเชื่อมสิ่งที่เพิ่งเห็นเข้ากับความทรงจำเก่าๆ ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต ถ้าเคยมีประสบการณ์ดีกับคนที่มีโทนคล้ายๆกัน สมองจะรู้สึกคุ้น แต่ถ้าอดีตเคยเจอความกังวลหรือความเจ็บปวด ฮิปโปแคมปัสจะส่งสัญญาณให้ระวัง ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายผิด แต่เพราะสมองพยายามปกป้องเราแบบอัตโนมัติ สองระบบนี้ทำงานก่อนเรารู้สึกเสียอีก แต่ตัวที่มีผลอย่างมากต่อการเริ่มอยากเข้าใกล้จริง ๆ คือระบบรางวัลของสมอง หรือ Reward Circuit เป็นชุดโครงสร้างที่คอยประเมินว่า คนนี้ให้ความรู้สึกดีพอที่จะอยากเห็นอีกครั้งไหม ถ้าระบบนี้เปิดไฟเขียว ร่างกายจะเริ่มรู้สึกอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย อาจรู้สึกอยากคุย อยากได้ยินเสียง หรืออยากใช้เวลาอยู่ด้วย แบบที่เราอธิบายไม่ถูกว่าเพราะอะไร สิ่งที่สำคัญคือ ทั้ง 3 ระบบนี้ไม่ได้ทำงานเป็นแถวตอน แต่ทำงานพร้อมกันแบบซ้อนทับ เหมือนทีมงาน 3 คนที่ทำงานคนละมุม แต่ใช้ข้อมูลร่วมกัน เพื่อสรุปว่าคนนี้น่าเข้าใกล้ไหม และนี่คือช่วงที่เรามักเข้าใจผิดว่า เราน่าจะรู้สึกเอง แต่ในความจริง สมองเราทำงานไปล่วงหน้าหลายก้าวแล้ว ส่งผลลัพธ์มาเป็นความรู้สึกอ่อนๆ ที่ทำให้เราเหมือนอยากเปิดใจเพิ่มอีกนิด แบบไม่รู้ว่ากระบวนการเบื้องหลังคืออะไร พอเห็นแบบนี้แล้วจะชัดมากว่า ความรักไม่ได้เริ่มจากความหมายลึกซึ้ง แต่เริ่มจากระบบประเมินความปลอดภัย ความคุ้นเคย และความเป็นไปได้ที่จะรู้สึกดี ก่อนจะพัฒนาเป็นความผูกพันในขั้นต่อไป และขั้นต่อไปนี่เองคือสิ่งที่ต้องอาศัยมากกว่าโครงสร้างสมอง มีทั้งเคมี ความจำ และรูปแบบการเรียนรู้ของเราแต่ละคน ที่กลายเป็นสูตรเฉพาะ ว่าทำไมความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย ทุกอย่างนี้รออยู่ในบทถัดไปครับ พอสมองประเมินว่า คนนี้น่าเข้าใกล้แล้ว กระบวนการต่อไปที่เกิดขึ้น ไม่ได้เกี่ยวกับโครงสร้างสมองอย่างเดียวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของส่วนผสมภายใน ที่ทำให้ความรู้สึกเริ่มนิ่งขึ้น ลึกขึ้น และมีน้ำหนักมากกว่าแค่ความสนใจชั่วคราว ลองนึกถึงช่วงที่เราเริ่มรู้สึกดีกับใครสักคน เวลาที่เขาทักมาแล้วหัวใจขยับขึ้นนิดหนึ่ง หรือเวลาเจอหน้าแล้วรู้สึกสบายขึ้นโดยไม่รู้เหตุผล จริงๆ แล้วสิ่งเหล่านี้คือการตอบสนองของฮอร์โมนในสมองที่ทำงานประสานกันแบบต่อเนื่อง dopamine จะขึ้นก่อนสุด มันคือสารแห่งความคาดหวังที่ทำให้เราตื่นตัวขึ้นนิดๆ อยากรู้ว่าอีกคนจะพูดอะไร หรืออยากเจอเขาอีกครั้ง มันเป็นแรงผลักช่วงเริ่มต้น คล้ายประกายไฟที่จุดให้รู้สึกตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ใหม่ๆ แต่ถ้าจะให้ความรู้สึกนี้ไปต่อ สมองต้องการบางอย่างที่มั่นคงกว่า และนั่นคือ oxytocin ฮอร์โมนที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกปลอดภัย เวลาที่คุยกันลื่น หรืออีกฝ่ายมีท่าทีที่ทำให้เรารู้สึกไม่ต้องป้องกันตัว oxytocin จะช่วยให้เรารู้สึกอบอุ่นแบบเบาๆ เหมือนสมองกำลังบอกว่า บริเวณนี้น่าจะปลอดภัยสำหรับใจของเรา แต่สิ่งที่ลึกที่สุดจริงๆ แล้วไม่ใช่เคมี แต่คือความทรงจำที่สมองเก็บมาตลอดชีวิต ฮิปโปแคมปัสเองก็เข้ามามีบทบาทอีกครั้ง แต่มาในโหมดที่ต่างจากบทก่อน คราวนี้มันจะดึงประสบการณ์ตั้งแต่เด็กจนโตมาสร้างแบบแผนเฉพาะของเรา ว่าเรามักรู้สึกปลอดภัยกับน้ำเสียงแบบไหน ชอบจังหวะการสื่อสารแบบใด หรือคุ้นเคยกับพลังงานแบบไหนเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้รวมกันจนกลายเป็นรูปแบบความรักของแต่ละคนทำให้บางคนเปิดใจง่าย เพราะมีประสบการณ์ดีๆ สะสมอยู่ในระบบ ในขณะที่บางคนต้องใช้เวลานาน เพราะสมองกำลังตรวจสอบซ้ำเพื่อป้องกันตัวเองจากความเจ็บปวดเดิม และนี่คือสิ่งที่ทำให้ความรักไม่มีสูตรตายตัว บางคนรักจากความใกล้ชิด บางคนรักจากความปลอดภัย บางคนรักเพราะเห็นความคล้ายของตัวเองในอีกคนหนึ่ง ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดเพราะเราตั้งใจ แต่เกิดเพราะสมองเรียนรู้และปรับตัวมาตลอดหลายปี จนกลายเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างสม่ำเสมอในแต่ละคน ส่วนสำคัญอีกอย่างคือ สมองไม่ได้มองความรักเป็นแค่ความรู้สึก แต่เป็นการคาดการณ์อนาคต มันรวบเคมี ความจำ และบทเรียนในอดีต มาคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะทำให้ชีวิตเรานิ่งขึ้นหรือพังลง และผลลัพธ์สุดท้ายของมัน คือความรู้สึกที่เรามักเรียกว่า รักแบบมีเหตุผลบางอย่าง แม้เราจะไม่รู้ว่ามันคือเหตุผลอะไรแน่ชัดก็ตาม แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ตอบคำถามใหญ่ที่สุด ว่าทำไมสมองมนุษย์ต้องลงทุนสร้างกระบวนการที่ซับซ้อนขนาดนี้ ใช้ทั้งเคมี ทั้งระบบความจำ ทั้งการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า รัก คำตอบนั้นอยู่ในบทสุดท้ายครับ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ 3 บทก่อนหน้า จะเห็นว่าความรักไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ มันเป็นผลรวมจากโครงสร้างสมอง สารเคมี และความทรงจำที่หล่อหลอมเรามาตลอดชีวิต แต่ทั้งหมดนั้นยังเป็นเพียงระดับปฏิบัติการเท่านั้น เพราะคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือทำไมสมองของมนุษย์ต้องมีระบบรักขึ้นมาตั้งแต่แรก ลองถอยออกมามองในมุมวิวัฒนาการ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็ก ไม่เร็ว ไม่แข็งแรง แต่สิ่งที่เรามีคือความสามารถในการอยู่ร่วมกัน สร้างเครือข่าย และปกป้องลูกที่ต้องเลี้ยงดูนานหลายปี ความรักจึงไม่ได้ถูกสร้างเพื่อความโรแมนติก แต่มันถูกออกแบบขึ้นเพื่อยืดเวลาการร่วมมือของมนุษย์ ความรักทำให้สองคนอยู่เคียงกันนานพอ ที่จะผ่านความเสี่ยงในอดีต หาอาหาร สร้างที่พัก และเลี้ยงลูกที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มันเป็นแรงผลักที่ช่วยให้ความสัมพันธ์มีความหมายทางรอด ไม่ใช่แค่ทางอารมณ์ และในระดับสังคม ความรักยังเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้มนุษย์ไว้ใจกัน ช่วยเหลือกัน และสร้างชุมชนขนาดใหญ่ ตั้งแต่ยุคที่ยังเป็นกลุ่มล่าสัตว์ จนถึงยุคเมืองที่ซับซ้อนอย่างปัจจุบัน เรายังใช้ระบบเดียวกันนี้ เพื่อเชื่อใจ เพื่อเชื่อมโยง และเพื่อร่วมมือ เมื่อมองลึกลงไป ความรักคืออัลกอริทึมที่วิวัฒนาการเลือกใช้ เพื่อให้เราผูกพันกับใครบางคน มากพอจะผ่านอันตราย กดทับสัญชาตญาณเห็นแก่ตัวในบางช่วง และให้คุณค่ากับการดูแลคนอื่น มากพอที่จะสร้างความอยู่รอดร่วมกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมความรักถึงซับซ้อน บางครั้งเจ็บ บางครั้งงดงาม เพราะมันไม่ได้ถูกสร้างเพื่อให้ง่าย แต่ถูกสร้างเพื่อให้ได้ผล ในระดับของชีวิตมนุษย์ทั้งสายพันธุ์ และถ้าจะสรุปให้สั้นที่สุด ความรักคือกลไกที่ช่วยให้มนุษย์มีชีวิตรอดดีขึ้น มีสังคมที่แข็งแรงขึ้น และมีใครสักคนที่ทำให้โลกไม่เดียวดายจนเกินไป ในวันที่เราต้องเผชิญทุกอย่างด้วยตัวเอง ขอบคุณมากที่ฟังมาจนถึงบทสุดท้ายของตอนนี้ หวังว่าเรื่องราวของความรักในแบบกลไกสมอง จะช่วยให้คุณมองความรู้สึกของตัวเองชัดขึ้นสักนิด และถ้ามีหัวข้อไหนที่คุณอยากรู้ หรือสงสัยเรื่องรอบตัวอะไรที่อยากให้เอามาเล่า คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ผมจะดีใจมากที่ได้หยิบมาทำเป็นตอนต่อไป ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้า เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ